มันมีคำถามหนึ่งครับที่หลายๆคนสงสัยกัน หลายๆคนเคยได้ยินไหมว่าเฮ้ยบ้านมือสองอะมันกู้ไม่ได้ 100% นะมันจะต้องมีการวางเงินดาวน์เหมือนที่ผมบอกไปใช่ไหมฮะ แต่ความจริงแล้วรู้ไหมครับว่าจริงๆบ้านมือสองก็มีโอกาสกู้ได้ 100% เหมือนกันนะครับในบางเคสนะครับไม่ใช่ทุกเคสซึ่งการที่จะกู้ได้100หรือไม่100มันมีเกณฑ์ในการพิจารณาอยู่ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ซึ่งจริงๆแล้วมันสำหรับผมนะผมว่าเรื่องพวกนี้มันมีเกณฑ์มีกฎเกณฑ์ตายตัวของมันอยู่ครับซึ่งจริงๆสมัยนี้ผมว่าการที่เราไปซอกแซกหาทางลัดหาอะไรเนี่ย มันทำได้ยากขึ้นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมันถูกเอามากางในที่แจ้งหมดแล้วครับดังนั้นผมว่าเราควรจะรู้เกณฑ์หลักเกณฑ์มาตรฐานในการพิจารณาเลยดีกว่าว่าเอ๊ะบ้านมือสอง ทำยังไงเคสไหนถึงจะสามารถกู้ได้ 100% กู้ได้100ก็คือไม่ต้องวางเงินดาวน์เลยครับบ้านล้านหนึ่งก็กู้ได้เต็มล้านเลยหรือจะดีกว่านั้นครับบ้านล้านหนึ่งกู้ได้ล้านสองเคยได้ยินไหมว่าบ้านเงินเหลือคอนโดเงินเหลือกู้บ้านไม่ต้องวางดาวแล้วยังเหลือเงิน 200,000 300,000 ไปตกแต่งต่อเติมฟรีๆจริงๆก็ไม่ฟรีหรอกนะครับเพราะว่าไอ้เงินส่วนต่างที่กู้มาได้เนี่ยมันก็มีดอกเบี้ยอยู่ดีถูกไหมแบงค์ไม่ได้ให้เราเงินเรามาฟรีๆเนาะไอ้เงินส่วนต่างที่คุณกู้ได้เกินคุณก็เสียดอกเบี้ยอยู่ดีนะครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้ มันสามารถทำได้นะครับแต่ทำไม่ได้ทุกเคสนะแล้วแต่เคสไปซึ่งวันนี้ผมลองสรุปมาให้ดูให้เข้าใจง่ายๆกันนะครับก็คืออย่างนี้ครับยกตัวอย่างที่ผมเอามาให้นี้ครับสมมุตินะครับเรากับเจ้าของเนี่ยตกลงซื้อขายบ้านกันไอ้บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังฟ้านี้นะฮะตกลงซื้อขายกันในราคา1ล้านบาทนะครับตกลงปรงใจและไม่ต่อและพอใจทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับดังนั้นพอเราตกลงปรงใจกันเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อมานะครับก็คือ เราจะต้องทำสัญญาจะซื้อจะขายครับอันนี้ทุกคนคงรู้เนาะใช่ไหมฮะ สัญญาจะซื้อจะขายที่เป็นสัญญาจริงนะครับก็ต้องทำในราคา1ล้านบาทคือราคาที่เราตกลงกับผู้ซื้อผู้ขายไว้ครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากกู้ให้ได้ 100% หรือให้ได้วงเงินส่วนต่างครับคุณต้องทำเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือทำสัญญาเพิ่มมาอีกฉบับเป็นสัญญาที่2เห็นไหมครับ ไม่งงนะ ถ้าอยากจะกู้ได้เกินต้องทำสัญญา2ชุดชุดแรกคือชุดบนนะครับเป็นชุดจริงราคาหรือเงื่อนไขต่างๆข้อกำหนดต่างๆต้องตรงตามที่เราตกลงกับผู้ขายไว้นะครับให้เป็นสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่วนสัญญาอีกชุดหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นสัญญา top up แล้วกันนะครับเป็นสัญญาที่เราทำไว้เพื่อยื่นกู้ธนาคารนะครับ สัญญาฉบับนี้เราควรที่จะเพิ่มราคาจากราคาซื้อขายจริงไปเช่นซื้อขายจริงอันนี้1ล้านบาทใช่ไหมครับเพื่อนๆใน TikTok ถ้างงนะครับลองไปดูใน Facebook กับ YouTube นะครับผมขึ้นภาพอินโฟกราฟิกไว้นะครับจะได้ไม่งงนะ พูดถึงไหนแล้ววะ <laughs> ราคาซื้อขายจริงเนี่ยมันล้านหนึ่งใช่ไหมครับแต่ราคาในสัญญาเนี่ยเราจะทำ 1.5 ล้านนะครับเพื่อยื่นธนาคารสัญญาฉบับนี้นะครับไม่ต้องให้ผู้ขายเซ็นนะครับเราเซ็นเองไปก็ได้เพื่อใช้ในการยื่นธนาคารนะครับพูดอย่างนี้จะโดนด่าไหมเนี่ยแต่จริงๆต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผมไม่ได้ทำเรื่องผิดกฎหมายอะไรนะฮะต้องบอกว่าเรื่องราวพวกนี้ เขาทำกันมานานแล้วนะครับซึ่งเป็นวิธีแบบนี้แหละ ซึ่งแบงค์ทุกแบงค์รู้นะครับว่ามีการ make up สัญญารู้ทั้งนั้นครับ ผมบอกเลยว่าเขารู้กันหมดนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเรายื่นสัญญาไป 1.5 ล้านไงครับไปยื่นกู้แบงค์แบงค์ไม่ได้เชื่อนะครับว่าเฮ้ยนาย A นาย B ซื้อขายกัน 1.5 ล้านจริงๆแล้วก็เชื่อตามสัญญาฉบับที่2เลยเพราะว่าเขารู้ไงว่าเดี๋ยวนี้มัน make up กันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ดังนั้นครับ ธนาคารเนี่ยเขาก็เลยมีหน่วยงานอีกหน่วยงานนึงครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินซึ่งในปัจจุบันนี้เขาจะไม่ใช้คนในธนาคารแล้วนะครับเขาก็จะใช้พวก outsource บริษัทประเมินข้างนอกครับมาประเมินไอ้บ้านหลังเนี้ยเห็นเมาส์ไหมครับมาประเมินไอ้บ้านหลังเนี้ยที่เราทำการซื้อขายกันเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วราคาตลาดราคาที่มันควรจะเป็นของบ้านหลังเนี้ยมันควรเป็นเท่าไหร่เป็น 1.5 ล้านเหมือนที่นายคนนี้มายื่นกู้หรือเปล่านะครับ key ลิ้นพันกัน key สำคัญเนี่ยครับ ก็คือ ราคาประเมินธนาคารนี่แหละว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุตินะครับธนาคารไปประเมินมาแล้วนะครับราคาประเมินบ้านของเราเนี่ย มันอยู่ที่ 1.2 ล้าน นะครับเขาก็จะมาเทียบกันครับว่าราคาที่แบงก์ประเมินได้กับราคาที่เรายื่นกู้ครับคือราคาที่เรา make up สัญญามาคือ 1.5 ล้านใช่ไหมครับ 1.2 ล้านกับ 1.5 ล้านราคาไหนมันต่ำกว่ากันแบงก์จะปล่อยกู้เท่ากับราคาตัวนั้นครับตัวที่ต่ำกว่าเช่นในเคสแรกครับคือเคสที่เรากู้ได้เกินวงเงินถูกไหม ขอโทษนะฮะเดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน อ่ะยกตัวอย่างเช่นเคสแรกนะครับเป็นเคสที่เรากู้ได้เกินวงเงินใช่ไหมครับเคสนี้นะครับราคาประเมินธนาคาร 1.2 ล้าน ราคาที่เรายื่นกู้ 1.5 ล้านแบงก์จะปล่อยกู้ไม่เกิน 1.2 ล้านนะครับอาจจะเป็น 100% ของ 1.2 ล้านคือปล่อย 1.2 ล้านเลยนะครับ ดังนั้นพอแบงก์ปล่อยกู้ 1.2 ล้านแต่เราซื้อขายกันจริงๆ1ล้านหมายความว่าการซื้อขายครั้งนี้เราจะได้ส่วนต่างหรือเก็บราคาเพิ่มมา 200,000 บาทนะครับและนี่แหละครับเป็นการกู้บ้านแล้วได้เงินเหลือได้เงินเกินได้เงินทอนแล้วแต่จะเรียกเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าในเคสแบบนี้อาจจะทำได้ไม่ ทุกกรณีนะครับต้องเป็นกรณีที่ว่าราคาประเมินเนี่ยมันสูงกว่าราคาซื้อขายจริงเท่านั้นถึงจะมีโอกาสกู้ได้100หรือกู้ได้เกินนะครับถ้าเป็นในทางถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งครับนี่เป็นเคส2นะครับเคส2เนี่ยเราทำเหมือนเดิมเลยคือซื้อขายกันล้านหนึ่งนะครับก็ทำสัญญาจริงไปล้านหนึ่งสัญญาอีกฉบับเราทำ 1.5 ล้านเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ไอ้ 1.5 ล้านเนี่ยปั๊บแต่พอธนาคารไปประเมินไอ้บ้านหลังนี้ครับราคาประเมินไอ้บ้านหลังเนี้ย กลับอยู่แค่ 900,000 นะครับดังนั้น 900,000 กับ 1.5 ล้านนะครับ ธนาคารจะให้วงเงินกู้ไม่เกินราคาตัวน้อยนะครับก็คือ 900,000 บาทนั่นเองนะครับดังนั้นบ้านหลังนี้ครับเราไม่สามารถกู้ได้1ล้านบาทนะครับเรากู้ได้สูงสุดแค่ 900,000 จึงต้องวางเงินดาวน์นะครับ 100,000 บาทเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้ววงเงินกู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาประเมินกับราคาซื้อขอโทษนะครับวงเงินกู้ที่เราจะได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาประเมินธนาคารเป็นหลักด้วยนะครับว่ามันสูงหรือมันน้อยถ้าทรัพย์ที่เราไปซื้อราคาประเมินบริเวณนั้นมันสูงครับ มันก็มีโอกาสมากๆที่เราจะกู้ได้เกินหรือว่ากู้ได้แบบพอดีกับยอดของเรานะครับก็แค่นี้เองนะเพราะฉะนั้น เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมฮะ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจหรือยังไงพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับหรือถ้าใครเข้าใจพิมพ์บอกผมหน่อยนะจะได้รู้นะครับว่าตามกันทันอยู่หรือเปล่าเนาะ คือผมก็พยายามจะให้เห็นภาพแบบเข้าใจง่ายๆนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วการที่เราไป กู้นะครับไปกู้แล้วมันได้ 100% หรือว่ากู้ได้วงเงินเกินขึ้นมาเนี่ยมัน ไม่ได้มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรหรอกมันก็มีแค่นี้แหละนะครับเขาทำกันแค่นี้แหละซึ่ง key factor ของมันก็คือไอ้บ้านหลังนั้นทรัพย์นั้นคอนโดห้องนั้นนะครับ มัน ราคา ประเมินมันสูงกว่าราคาซื้อขายหรือเปล่านะครับถ้าสูงกว่าก็กู้ได้เต็มแค่นั้นเอง คุณกรุณาถามว่ามีคนบอกว่ากู้บ้านเพื่อเอาเงินส่วนต่างมาใช้หนี้มันได้ผลจริงเหรอครับก็คือต้องบอกว่าก็อย่างที่คุยกันเนี่ยแหละครับว่าการกู้เกินเนี่ย เราก็สามารถเอาเงินเกินมาทำอะไรหลายอย่างได้มันก็จะเป็นพวกสินเชื่ออเนกประสงค์แหละครับ ถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ถ้าถามต่อว่ามันดีไหม ถ้าถามผมนะครับเราควรจะกู้บ้านมาปิดหนี้ในกรณีที่เราจะซื้อบ้านเพื่ออยู่อยู่แล้วอะแล้วเราอยากจะเคลียร์หนี้บางตัวที่ดอกเบี้ยมันแพงๆแล้วค่อยกู้มาปิดอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าวันนี้ยังเหนื่อยเหลือเกินนะหนี้ลุมล้อมเหลือเกินมีหนี้บัตร ส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดล้อมตัวอยู่เงี้ยอยากจะหาทางออกโดยการเฮ้ยไปกู้บ้านดีกว่านะฮะบ้านเดิมก็มีนะไปกู้บ้านดีกว่าเพื่อที่จะเอาวงเงินกู้มาส่วนเกินมาปิดหนี้ที่เหลือ ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะการซื้อบ้านเป็นการ ซื้อของก้อนใหญ่วงเงินสินเชื่อมันอลังการมากครับดังนั้นการไปเพิ่มหนี้การแก้หนี้ด้วยการเพิ่มหนี้ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยครับแล้วมันเป็นหนี้ระยะยาว30ปีอะจากสมมติไอ้หนี้เดิมที่มันเราจะไปปิดอะมันประมาณ 300,000 400,000 เราไปกู้บ้าน5ล้านเพื่อให้ได้ส่วนต่างมา 400,000 มาปิดหนี้พวกนี้กลับกลายเป็นว่าอ้าวกลายเป็นหนี้5ล้านกว่าบาทเลยทีนี้ <laughs> ผมว่ามันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะและส่วนตัวผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับเนาะ การกู้บ้านแล้วได้เงินเกินมาปิดหนี้จะดีมากๆก็ต่อเมื่อคุณวางแผนในการซื้อบ้านไว้แล้วนะครับและคุณมีแพลนจะซื้อบ้านอยู่แล้วและคุณก็เอาเงินส่วนต่างที่คุณ top up ได้มาปิดหนี้พวกนี้นั่นแหละครับดีนะครับแต่ต้องคิดด้วยนะว่าไอ้เงินที่กู้เกินมาอย่าลืมนะฮะไม่ใช่เงินฟรีนะมันเป็นเงินที่มีภาระดอกเบี้ยนะครับแบงค์คิดดอกเบี้ยนะครับดังนั้นอย่าลืมตรงนี้นะฮะสำคัญมากๆคือบางคน คือบางคนต้องบอกว่าเขาอินกับการกู้เกินอ่ะเขานึกว่ามันเป็นแบบอุ้ยเจ๋งฉันฉลาดฉันกู้บ้านล้านหนึ่งฉันกู้ได้1.5 ล้านโอ้โหฉันแม่งฉันเยี่ยมฉันโอ้ฉันฉลาดมาก คือต้องบอกว่ามันมีภาระนะผมย้ำทุกครั้งการกู้เกินมันไม่ใช่ดีทุกเคสนะครับมันมีภาระค่าใช้จ่ายนะยังไงก็ตามคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยนะ500,000แล้วดอกเบี้ยไม่ได้ถูกเหมือนดอกเบี้ยบ้านด้วยนะบางธนาคาร ไอ้500,000ที่คุณกู้เกินมาเขาคิด 6-7% เพราะมันเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์อะครับมันไม่ใช่สินเชื่อเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยบางแบงค์เขาแยกกันนะครับดังนั้นก็คิดดีๆ สินเชื่อทุกตัวมีประโยชน์ครับแต่ต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับก่อนใช้มันทุกครั้งนะฮะอันนี้ผมพูดตลอดเลยนะฮะสำคัญมากๆ